เราจะมาทดสอบส่งข้อความที่บริษัทตั้งให้หรือเราตั้งขึ้นมานะคะ ก็เปิดขึ้นมาที่หน้าเมนูแบบนี้นะคะ มันอยู่รูปโฮมอยู่นะ แถบข้างล่างนะ ซ้ายสุดยังอยู่รูปโฮมอยู่ เราก็กดไปที่ปุ่มที่ 3 ที่เป็นแชทปุ่มที่ 3อะค่ะ กดไปเลย ของปามันมีเลข 1 จุดสีเขียวอยู่นะกดไปแล้วจะมีชื่อลูกค้าขึ้น เราก็กดไปในชื่อลูกค้าก่อนที่เราจะส่งนะกดเข้าไป 1 คน เราจะมีบวกนะ บวกสามมุมซ้ายล่างสุดนะกดถ้าสมมติว่าเราจะพิมพ์ส่งแล้วก็พิมพ์ตรงนี้เลยใช่ไหมพิมพ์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 อย่างนี้ใช่ไหมแต่ถ้าเราจะพิมพ์ข้อความจากที่ตั้งเราก็พิมพ์บวกกดบวกเข้าไปแล้วแล้วจะมีข้อความตอบกลับเนี่ยบรรทัดที่ 1 ตัวที่ 4 แล้วก็กดเข้าไปก็จะเจอแบบนี้เห็นไหมเราก็เลือกว่าเราจะส่งอันไหนให้เขา ถ้าเราเลือกว่าเราจะส่งข้อนี้นี่ให้เราเปลี่ยนชื่อด้วยนะ เปลี่ยนชื่อถ้าบริษัทเขาตั้งให้จะเป็นชื่อคนอื่นนะ เราก็เปลี่ยนเป็นชื่อเราพอมาข้อความตอบกลับมาตรงนี้แล้วถ้าจะเปลี่ยนอะไรไหมเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้นะนี่เราก็กดยิงส่งออกไปเลยแค่นี้ค่ะ